ສະບາຍດີ สวัสดีทุกคน ສຳລັບຕອນນີ້ສູນກະอยู่ที่ชั้นที่ 5 ของห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผม ເຊິ່ງຄລິບນີ້ທຸກຄົນ ເປັນຄລິບທີ່ສູນໄດ້ມາຄັ້ງແລກອີກนะครับผม ບໍ່ຄິດວ່າຈະມີແບບນີ້ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຢູ່ຊັ້ນທີ 5 นะครับผม ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄິດວ່າໃນຫ້າງສະຫຍາມດິສຄັຟເວີຣີຈະມີແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. ข้างบนก็จะเป็นหลังคานะครับ นี่ครับ เป็นหลังคาแบบแสงส่องเข้ามาได้นะครับผม สวยงามนะครับ นี่ครับผม ชั้นที่ 5 นะครับ สวยมากครับ ดู เขามีการตกแต่งนะครับ ชั้นที่ 4 ก็จะเป็นแบบมีบันไดทางขึ้นทางลง แล้วก็มีจุดที่ให้เรานั่งด้วยนะครับผมนะ สวยงามนะครับ ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น Virgin Active นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบฟิตร่างกายนะครับ เกี่ยวกับพวกว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน พวกปีนเขาจำลองนะทุกคน ก็มีนะครับผม นี่ครับ สวยมากครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับผม สยามดิสคัฟเวอรี่ก็อยู่ในสยามนะครับ อยู่ย่านสยามเลยทุกคน ถ้าใครไม่เคยมาก็อาจจะงงหน่อยครับ เพราะว่าย่านสยามมีหลายห้างนะครับ จะเป็นห้างที่เชื่อมต่อกันนะครับผม ดูครับ การออกแบบนะครับผม สวยมากครับ ชั้นที่ 4 ที่ 5 นะครับผมนะ จะเป็นชั้นที่สไตล์แบบนั่งดริงก์นะครับ นั่งดื่ม ทานอาหารนะครับผม มีร้านอาหารด้วยนะครับ ครับ ส่วนมากจะเป็นชั้นที่ 4 ชั้น 4 นี่จะเป็นพวกตู้เกม มีเกมด้วยทุกคน นี่จุดนี้นะครับผม แล้วก็ขายพวกตัวการ์ตูน ขายโมเดลต่างๆ นะครับผม ครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งชิลๆ นะครับ มานั่งทานอาหารกันนะครับผม นี่ทุกคน จุดนั้นก็จะเป็นบันไดทางขึ้นทางลงนะครับ ที่สามารถนั่งได้นะครับผม ข้างบนก็ที่ศูนย์ว่าไปนะครับ เป็นหลังคานะครับผม แสงส่องทะลุมาได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นแบบแสงแดดนะครับ จะเป็นแสงสีขาวเฉยๆนะครับผม สวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปรีวิวกันแล้วกันทุกคนนะ ศูนย์เองก็เพิ่งมานะครับผม เพิ่งได้มานะ ก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับผม นี่ครับ ชั้นที่ 4 นะครับ เป็นขายพวกตัวการ์ตูนโมเดลต่างๆนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ศูนย์จะรีวิวแต่ชั้น 4 ชั้น 5 นะครับผม เพราะว่าแปลกหูแปลกตาแล้วก็สวยงามดีนะครับ ครับ การออกแบบของห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ มีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้ประดับ แล้วก็มีที่นั่ง สามารถนั่งได้เลยนะครับผม นั่งได้ทุกคนนะครับ นั่งได้ทุกคนที่มาห้างแห่งนี้นะครับผม ครับ ชั้น 3 ชั้น 4 นะครับ จะเชื่อมกันแบบบันไดธรรมดา บันไดเลื่อนก็มีนะครับผมนะ สวยงามจริงๆทุกคน ชั้น 3 จะเป็นพวกขายอาหารนะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับผม คล้ายๆแบบศูนย์อาหารเลยทุกคน ครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่น นี่ครับ สวยมาก ไม่คิดว่าจะมีข้างบนแบบนี้ด้วยทุกคนดูนะครับผม สวยมากนะครับ หลังคานะครับ มีแสงส่องสว่างเข้ามานะครับผม จะเป็นร้านขายไอศกรีมนะครับผม สวยจริง ศูนย์ชอบเลย ศูนย์ชอบเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะ ถ้ามาย่านสยามนี่น่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าง่ายดีทุกคนนะ ง่ายต่อการเดินทางนี้นะครับผม อยู่ชั้น 5 ชั้น 4 ชั้น 5 นะครับ ของสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผม เป็นจุดที่ศูนย์จะมาอีกครั้งแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ มีต้นไม้นะครับ ประดับ ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้แบบของจริงเลยนะครับ ถ้าเป็นชั้นระดับพื้นถนน ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับผม จะเป็นพวกขายเสื้อผ้านะครับ ขายกระเป๋า แบบขายของแบรนด์นะทุกคนนะ ผม ไป เดี๋ยวเราจะเดินบันไดธรรมดาลงนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับ แบบบันไดธรรมดา แล้วก็มีที่ให้ผู้คนได้นั่งพักผ่อนนั่งเล่นกันด้วยนะครับผม ครับ ส่วนมากต้นไม้ที่เขาเอามาตั้งหรือว่าเอามาประดับนะครับ จะเป็นต้นไม้ของจริงเลยทุกคน ใส่กระถางนะครับ นี่ครับผม ส่วนมากจะเป็นต้นไม้ของจริงเลยนะครับผม ชั้นนี้คือชั้น 3 นะครับ นี่ครับ สวยจริง ว่าจะรีวิวชั้น 4 ชั้น 5 นะครับผมนะ ลงมาชั้น 3 เลยทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่มันสวยนะทุกคนนะ อยากแนะนำให้ทุกคนได้มากันนะทุกคน ถ้ายังไม่เคยมานะครับ สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ อยู่บริเวณชั้น 3 4 5 นะครับผม จะเป็นจุดนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีคล้ายๆแบบศูนย์อาหารนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ขายพวกศูนย์อาหารทั่วไปนะครับผม ส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่มซะมากกว่านะครับ เป็นพวกเบเกอรี่อย่างเงี้ย ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็จะมีพวกอาหารญี่ปุ่นนะครับ อยู่ตรงนู้นทุกคนนะครับ ตรงนู้นนะครับผม แต่สวยจริงครับ ยอมรับว่าสวยมาก นะครับ ก็จะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นนะครับผม สามารถมานั่งทานอาหารได้เลยนะครับ ไป ลงดีกว่า ไปชั้น 2 กัน ได้รีวิวแล้วทุกคนนะ ก็รีวิวให้หมดทุกชั้นเลยดีกว่านะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนเนี่ย แต่สวยจริงนะครับผม ห้างนี้เขาเน้นแบบของแบรนด์เนมนะครับผมนะ ถ้าเป็นรองเท้าก็รองเท้าแบรนด์เนม เสื้อผ้านะครับผม นี่ครับ โอ้ ชั้น 2 จะเป็นพวกขายของพวกโทรศัพท์มือถือนะ ของอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนะ ครับ สวยครับผม ห้างนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับห้างสยามพารากอนนะครับผม ฝั่งเดียวกันเลย แต่ว่าไม่ได้ติดกันนะครับผม แต่ห้างนี้จะติดกันกับสยามเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็จะเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ไปเชื่อมกับ MBK Center นะครับ นี่นะครับ การออกแบบของห้างเขานะสวยงาม เอาล่ะครับผม คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมมารีวิวนะครับ ส่วนก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ขึ้นไปชั้น 3 4 5 นะครับผมนะ เนี่ย ขึ้นไปก็ว้าวเลยทุกคนนะ แบบไม่คิดว่าจะมีชั้นที่ให้ผู้คนได้ไปนั่งพักผ่อน ไปนั่งเล่นได้นะครับผม พี่ๆ FC ท่านไหนมาก็ลองไปดูนะครับ สวยดีนะครับผม เอาละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ